วิธีใส่ปกวิดีโอให้กับวิดีโอของเราใน Facebook ให้น่าสนใจนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ บางคนนะครับอาจจะเปิดเพจนะครับใน Facebook เนาะสำหรับ ขายของหรืออะไรก็แต่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ความรู้นะทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ แล้วก็อยากจะใส่นะครับวิดีโอของเรานะครับ ให้มันน่าสนใจนะครับ สะดุดตานะให้คนเข้ามาดูเยอะๆ ให้เพจเราโตนะครับ นะก็วิธีการใส่ก็ไม่ยากเลยนะครับนะให้เรา เข้ามานะครับที่เพจของเรานะกดไปที่ตรงนี้เลยครับ กดโพสต์เนาะ จากนั้นให้เรากดโพสต์เลยนะครับ โพสต์นะก็เลือกวิดีโอนะครับ นะเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะโพสต์มานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ จากนั้นนะเราก็ใส่แคปชั่นอะไรก็ได้นะครับแคปชั่นนี้น่าสนใจนะอันนี้เราก็ใส่เอานะครับคิดเอานะครับวิดีโอเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ พยายามพิมพ์แคปชั่นที่มันเกี่ยวข้องใส่เข้าไปนะครับนะเสร็จแล้วให้เราถ้าเราจะใส่ปกนะครับให้เรามาตรงนี้ครับตัวเลือกวิดีโอนะครับ นะครับ นะเราต้องใส่ชื่อของวิดีโอเข้าไปนะครับ จากนั้นนะเราจะแท็กอะไรก็ได้นะครับนี่แท็กอันนี้ก็มีส่วนช่วยให้วิดีโอของเรา นะครับ หาเจอมากขึ้นนะครับ จากนั้นใส่คำบรรยายครับคำบรรยายตัวนี้เราสามารถใส่ให้มันเป็นอัตโนมัติได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปพิมพ์คำบรรยายใส่นะครับ ตรงนี้นะเรากดเพิ่มคำบรรยายอัตโนมัติไปเลยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะครับ เอ ไอ มันฉลาดนะตอนนี้ นะครับ วิธีใส่ปกก็มาที่นี่นะครับเปลี่ยนภาพขนาดย่อเลยครับ จากนั้นให้เราเลือกอัปโหลดนะครับอัปโหลดรูปภาพนะ ก่อนที่เราจะอัปโหลดเราก็ไปทำภาพปกวิดีโอเอาไว้ก่อนนะครับอาจจะใช้ Photoshop หรือโปรแกรมแต่งรูปอะไรก็ได้นะให้มันน่าสนใจ นะครับสะดุดตานะจากนั้นเราก็เลือกนะเลือกมาเลือกปกมานะครับเสร็จแล้วกดบันทึก ก็รอนะครับรอให้เขาบันทึกเสร็จก่อนนะครับแล้วก็จะได้ปกวิดีโอแบบนี้ นะครับ นะมันจะน่าสนใจมากขึ้นนะครับนะการใส่ปกกับไม่ใส่ปกนะครับ นะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยถ้าเราใส่ปกเนี่ยทำวิดีโอของเรามันจะน่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำเพจให้ความรู้นะครับทำคอนเทนต์ให้ความรู้ หรือจะเป็นเพจขายของอะไรก็ตามนะครับ นะถ้าเราใส่ปกนะให้วิดีโอของเรามันก็จะ ดึงดูดมากขึ้นนะครับ มีความน่าสนใจมากขึ้นนะวิธีใส่ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดโพสต์ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่โพสต์เนาะ ครับ นะก็ลองมาทำดูนะอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ปกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะแต่การใส่ปกมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็นะความน่าสนใจตัวที่เราใส่ปกมันก็น่าสนใจมากกว่านะถ้าเราทำปก นะ ที่สามารถดึงดูดคนได้นะครับนะใส่หัวข้อใส่อะไรที่มันน่าสนใจนะมันก็จะสามารถทำให้คนนะเห็นวิดีโอของเราได้ดีขึ้นนะครับแบบนี้ นะครับ อ่าก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับ ในคลิปนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับนะชื่นชอบฝากไลค์แชร์ติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับ